นิว มึงขึ้นไปไลฟ์โปรโมทแอปให้หน่อยดิ
ฮะ ที่ลำพูนเนี่ยนะ
เออ
โหพี่ ยังไงอะ
มึงก็แค่ขึ้นไปไลฟ์ว่าใช้แอปเนี้ยแล้วมันดียังไง ได้เพื่อน ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ย
นี่ขีดตัวไหมอย่างโรคจิตกะ
ชิบหายละสิบอกกันหูเรื่องบ่วะ
ที่อย่างเรามิว
เป็นได้พ่องหาลอก่อน ไปไหนจ๊ะคนงาม
ถ้าจะไปไหนก็เรื่องของฮาบ่ใช่เรื่องของคิงละมิวบัต้องเสือก
เออ เรายังไม่แนะนำตัวเลย เราชื่อนิวนะ
กูหมายความว่าอนาคตตั้งหน้ามึงจะเปิงใจไผแต่ถึงบักเฟ้ยมันจะแย่มากใดมันก็บ่เคยมีคนอื่น ถ้ามึงจะไปเปิงใจไผมึงก็ต้องเลิกกับมันก่อนเนอะ ขอบใจนะ